สวัสดีค่ะ วันนี้อิมมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นแหวนหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน รุ่นเรือนชนะจน หนึ่งร้อย ปีนะคะ แหวนอิมวัดเส้นผ่านศูนย์กลางมาแล้วนะคะ จะประมาณ สอง เซนติเมตรนะคะ ใส่แล้วนิ้วชี้อิมใส่ได้พอดีเลยนะคะ สวยเลยนะคะ ตรงนี้เขาจะขยับได้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิมแจ้งไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ